アテナのため、そして地上の平和のために。研ぎ澄ませ、俺のコスモよ。
สวัสดีครับ Rei Sama นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม saintseiyaawakening เช่นเคยนะครับผมวันนี้ตัวละครใหม่เข้าเซิร์ฟนะครับผมเพิ่งเข้าวันนี้เลยวันพุธนะครับ God Cross Capricorn Shura นะครับบอกเลยว่าแรงมากๆสับทีคือหายวับไปกับตานะครับ แล้วก็เป็น meta ของเซิร์ฟจีนที่อยู่ tier 0ด้วยนะครับบอกเลยว่าเก่งสุดๆ โอเค วันนี้ผมเตรียมไว้ 760 เพชรนะครับผมรอบก่อนที่เปิดโอเรรอสไปมันออกมาใน 80 roll เนาะรอบนี้ก็ขอให้มันจบแค่ที่ 80 roll ได้ไหมชูล่า มองตากูชูล่า โอเคเขาถือว่าเข้าใจกันเนาะอาทิตย์ก่อนไม่ได้ลงคลิปก็ขอโทษนะครับพอดีอาทิตย์ก่อนยุ่งๆกับการสอบปลายภาคนะครับ ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะครับ เราก็จะมาลงคลิปกันยาวๆ มา 760 มันจะไปจบที่เท่าไหร่ ได้ชูล่าปุ๊บ ผมหยุดเปิดเลยนะ ผมไม่เปิดต่อ ประหยัดงบไปรอเซอร์พริสทากะในเดือนหน้านะครับ มาไม่มั้งมันได้อะไรหรอมั้งใช่ไม่ได้หรอก เห็นไหมกิฟฟี่มีน้อยครับตัวแรก โอเค โอเค ก็เปิดแย่หน่อยนะ จะช่างมันเถอะ มาต่อสกอร์เปียนจาที่สุดได้รับอ๋อฮาเดสโอเค เกลือ ชูล่า มาเถอะลูก King of Sense ได้ใครครับ เนี่ยดูของคนอื่นไม่ได้อาเทนาโอเคก็ชูล่า เมื่อกี้กดไปเท่าไหร่40 roll นะ โอเค ไม่มีข้างบนขึ้นแปลว่า ไม่มี S ให้ลุ้น โอเค ตามนั้น 50เริ่มเห็นแววแล้ว น่าจะไม่เหมือนโอรอสนะ โอรอสผมน่าจะดวงดีเกินไปมาเลยออกง่าย ชูล่าผมน่าจะหมดสัก 500-600 แน่ๆ ดูจากทรง โอ้โห B ยาวๆครับ โอ้ A ตัวหนึ่ง A สองตัว แล้วไง แล้วไง เดี๋ยว ขนาด S คือตัวอื่นคือเงียบเลยนะ หรือว่าเปิดทางให้ชูล่าใช่ไหม เปิดทางให้ชูล่าใช่ไหม ไม่ใช่ ดูแล้วไม่น่าใช่ ต่อครับ ยาวๆ เดี๋ยว นี่โชคก็ใหญ่จริงปะเนี่ย อันนี้เป็นการันตีเนาะก็ไม่มีอะไร เคียวโกครับโอ้ B ทั้งแถบ คริสพาน่าได้ใครครับ ได้พิซิตอโฟริตี้ โหหมดไปจะ100แล้วนะ เกลือยังไงก็เกลือนั่นไง โอเคโอเคโอเค มันต้องอย่างนี้ดิถึงเป็นกาชา ถ้าได้ง่ายๆก็ไม่หนุกดิ เฮ้ยได้ใครได้ใครสปอร์ตพี่มิโล ครับ มาทางไหนมึงขับไปทางนั้นเลยมิโล มา เฮ้ยได้อีกแล้วเหรอใครอ่ะ กอดซิกนัท มาทางไหนกลับไปทางนั้นมีแล้ว อย่างน้อยของงูได้ไหมโอดิซิอุส เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเข็มปิด เฮ้ยอย่าใช้หมดนะชูล่า <laughs> อย่าใช้ดาวกูหมดนะ เดี๋ยวไม่มีเหลือ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย เห็นแววแล้ว กาเซียนวอลกำลังดำเนินอยู่ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย ยาวๆแบบนี้เกลือยาวๆ จะ200นะ มันจะ200นะเพื่อน ชูล่าอย่าเล่นตัว กูบอกว่าอย่าเล่นตัวไง โอ้โหเอมีแต่เอ ได้รับ เซนระดับโอ้อัลฟริตี้ ยังไม่เห็นใครได้กอชูล่านะครับจากข้างบนนะ แต่เซิร์ฟอื่นน่าจะได้กันบ้างนะแต่เซิร์ฟผมยังไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่ อ่ะคริสพาน่าดูคนนี้ก่อนโชคดีสุดการเชิญตามทีม ได้รับเซนระดับ SS เจ้าสุดไซดอนโอเคไม่เกี่ยวกู โอ้คิพาน่าได้อีกแล้ว ได้ใครครับรอบนี้โฮคิพาน่า ซิงฟาโล อิวชกะ จะมาทำไมเนี่ยฮะ ถ้าเกิดสุ่มเซอร์พีชากะเราไม่ออกชาถ้าเกิดสุ่มเซอร์พีชซากะแล้วไม่ออกซากะนะ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวก่อน กอซอเซนเฮลกะโอเค มีแต่คนได้กอซิกนัทนะครับ ผมหากอสแคปิคอนอยู่นะทุกคน แคปิคอนชูล่าชูล่ากูบอกว่าชูล่าไง มีแววแล้ว หมดตัวแน่นอนวันนี้ กูหมดตัวแน่นอน ไออีวิวซากะ ขอบคุณครับ เคนโอ้ จะถึงการันตีอีกรอบไหมเนี่ย แล้วพอในการตีมันก็ไม่ได้การันตีหน้าตู้นะประเด็นอะ เป็นเกมที่กวนตีนจริงๆนะ อันนี้มันเป็นบั๊กหรือเปล่าครับ GM บั๊กที่ไม่มีทางออกก็ชูร่าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย โซดิกไปอยู่กับขี้รัวนะโซดิก มาล็อกดูแน่โอ้ผมมีแล้วครับไม่เป็นไร เหลือ490เจ็บ โอ้โหยังไม่ได้ รอบนี้เกลือจริงนะเนี่ย เล่นตัวมากคนนี้เขาเล่นตัวครับ โชคก้อนใหญ่เนี่ยอันนี้เขาตั้งไว้หลอกๆโอ้คิดพานะให้รับก๊อตคอเทปคอนชูล่า ครับ ตามสบายครับอ่ะการันตีครับไอตัวอะไรว่ามาเฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วไอ้ก๊อตชูล่า
そして地上の平和のため。
yes yes โอเคโอเคโอเคเหลือ400กว่าได้อยู่หมดไปแค่300โอเคโอเคขอบคุณมากครับ มาต้องอย่างนี้ นี่
研ぎ澄ませ、俺のコスモよ。
นี่โคตรเท่ โอเคโอเค โอ้ก็อดคอร์ดแคปิคอนชูล่า เมื่อกี้ผมสตาร์ทที่เท่าไหร่นะ ไม่750ก็760นี่แหละจำไม่ได้ละ แต่โดนมาเหลือแค่470โอเคนะ เท่ากับหมดไปแค่300กว่าเองปะ โอเคเลิกเลิกไม่เปิดแล้วเลิก เดี๋ยวไปรับรางวัลครับ อัญเชิญตามตีมอบของดี40ครั้งในเฟซทุกวัน60ครั้ง100ครั้ง200ครั้ง300ครั้ง โอเคเราเปิดไป308ครั้งนะครับเมื่อเช้าผมแอบเปิดไปนิดหน่อยเนาะ ก็ ถือว่าได้แหละ
このままでは様に申し訳が
โอนร้อยผมน่าจะดวงดีเกินไปนะครับได้มาใน80โลก็ โอเค โอเคตัวที่ได้วันนี้นะครับก็จะมี อยู่ไหนละ มีอีวิลซากะ1ตัวเนาะมีกิฟฟอนมินนอต
私こそが
มีสเลโซเลนมีเคียวโก
直ちに
มีมิโลมีก๊อตเฮียวกะ แล้วก็มีก๊อตชูล่า
ドクロスに選ばれる。
โคตรเท่ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่อง Rei Sama ครับสวัสดีก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่เมื่อราตรีมาเยือนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในเดือนหน้า Evil Saga นะครับ Good night.